สามห้องนอน สามห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถค่ะ หน้าบ้านกว้างมาก บรรยากาศดีสุดๆ ห้องนั่งเล่นกว้างมาก เพดานสูงโปร่งค่ะ ให้ความรู้สึกสบายไม่อึดอัดเลย ชั้นหนึ่งพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ถูกใจสายแต่งบ้านแน่นอนค่ะ ห้องรับแขกเชื่อมต่อกับพื้นที่ครัว สะดวกทุกการใช้งานเลยค่ะ ถัดมาที่ชั้นสองค่ะ มีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ห้องนอนเล็กขนาดกำลังพอดีเลยค่ะ ห้องโปร่งโล่งสบายเลย ส่วนห้องนอนใหญ่ master bedroom ใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ มาพร้อม walk-in closet ในตัวค่ะ ภายในห้องน้ำโครงการให้สุขภัณฑ์อย่างดีพร้อมกระจกขนาดใหญ่เลยค่ะ วัสดุคุณภาพทุกชิ้นงาน มาตรฐานสมชื่อ Maneerin ค่ะ Maneerin Park ข้าวหลาม โครงการเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น อย่าลืมเข้ามาชมกันเยอะๆนะ